ไบรท์ พิชญทัฬห์เคลื่อนไหวหลังโดนขุดขอบคุณไอทีวีทำให้เจอสามีคนปัจจุบัน เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศข่าวสาวสวยไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุทธผู้ประกาศสาวคู่ใจสรยุทธสุทัศนจินดาปัจจุบันต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นผู้ประกาศและพิธีกรคนเก่งที่มีงานชุกคนหนึ่งและในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพหาดูยากสำหรับผู้ประกาศข่าวสาวไบรท์ พิชญทัฬห์สมัยอยู่ไอทีวีแขกรับเชิญคนแรกโต๋ศักดิ์สิทธิ์โดยภาพนี้เธอนั้นสมัยอยู่ไอทีวีซึ่งไบรท์ พิชญทัฬห์ได้เป็นพิธีกรรายการที่หนึ่งในโลกและแขกรับเชิญคนแรกของเธอนั้นก็คือโต๋ศักดิ์สิทธิ์และล่าสุดไบรท์ พิชญทัฬห์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังโดนขุดภาพขอบคุณไอทีวีทำให้เจอสามีคนปัจจุบันโต๋ศักดิ์สิทธิ์โดยเธอนั้นได้โพสต์คลิปขณะทำรายการอยู่ช่องไอทีวีพร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณไอทีวีที่ทำให้ได้มาเจอกันค่ะรายการคนไทยที่หนึ่งในโลกเทปแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แฮชแท็ก ไอ ที วี คือจุดเริ่มต้น ห้าห้าห้า ทำพิธีกรครั้งแรกในชีวิตกับแขกรับเชิญคนแรกรายการครึ่งชั่วโมงถ่ายทำกันเจ็ดวัน ยี่สิบ ปีแล้วย้อนกลับมาดูอีกทีเขินมากๆค่ะแอดโต๋ศักดิ์สิทธิ์